ตอนเด็กเนี่ยคุณมักจะมีความฝันที่ยิ่งใหญ่คุณลองนึกถึงช่วงเวลาสนามกีฬาและเสื้อที่หวังว่าสักวันหนึ่งจะเป็นของคุณ และวันนี้ผมก็ได้ก้าวมาสู่ความฝันนั้น และภูมิใจที่ได้เป็นหนึ่งในนักเตะของปีศาจแดง และนี่ก็คือคำพูดที่ทั้งทรงพลังและก็กินใจของนักเตะใหม่ที่ย้ายเข้ามาสวมเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการนั่นก็คือเบนจามิน เซสโก้นั่นเองค่ะ ซึ่งเซ็นสัญญากับเราทั้งหมด ห้า ปีจนถึงปี สองพันสามสิบ แล้วก็เพิ่งจะเปิดตัวไปนะคะในศึก Snapdragon ที่โรงละครแห่งความฝันต่อหน้าแฟนๆปีศาจแดงทุกคนค่ะ นอกจากนั้นนะคะเบนจามิน เซสโก้เนี่ยก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพิเศษมากๆ แต่สิ่งที่ทำให้ผมตื่นเต้นจริงๆเนี่ยก็คืออนาคตเมื่อเราคุยกันถึงโปรเจกต์นี้ เพราะว่าเห็นได้ชัดว่าทุกอย่างเนี่ยพร้อมแล้วสำหรับทีมนี้ที่จะเติบโตต่อไป และก็แข่งขันเพื่อคว้าถ้วยรางวัลใหญ่ๆอีกครั้งในเร็วๆนี้ค่ะ และเขาก็ยังบอกอีกนะคะว่าตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมมาถึงเนี่ยผมสัมผัสได้ถึงพลังบวกและบรรยากาศแบบครอบครัวที่สโมสรเนี่ยสร้างขึ้น เห็นได้ชัดว่านี่คือสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการก้าวต่อไปนะคะสู่ระดับสูงสุดของผมและเติมเต็มทุกความทะเยอทะยานของผม ผมเนี่ยแทบจะรอไม่ไหวที่จะเริ่มเรียนรู้จากรูเบนอโมริมและปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมเพื่อบรรลุความสำเร็จที่เราทุกคนรู้ว่าสามารถทำร่วมกันได้โดยในตอนท้ายนะคะก็มีเอเย่นของเบนจามิน เซสโก้เนี่ยเป็นคนกล่าวปิดท้ายนะคะว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยผมได้สัญญากับเด็กชายคนหนึ่งว่าเราเนี่ยจะไปสู่จุดสูงสุดด้วยกัน และวันนี้มันก็สำเร็จแล้วภูมิใจในตัวคุณนะเบนจามินโรงละครแห่งความฝันรอคุณอยู่ ก็ถือว่าเราเนี่ยได้มาครบเลยนะคะที่อยากได้ไม่ว่าจะเป็นไบรอัน เอมบูโมนะคะเบนจามิน เซสโก้แล้วก็มาเทอุสคุนยายุคสมัยใหม่ของแนวรุกปีศาจแดงได้เริ่มขึ้นแล้วมารอดูกันว่าเปิดฤดูกาลจะเป็นยังไงค่ะ